คุณเชื่อไหมคะว่าการเลือกกินไขมันที่ดีให้กับร่างกาย สามารถไปล้างผลาญและลดการสะสมของไขมันอย่าง visceral fat ได้ค่ะ การกินที่มิ้นจะพาทุกๆคนมาพูดถึงในวันนี้นะคะ เป็นที่นิยมแพร่หลายในต่างประเทศ และค่อนข้างที่จะนิยมในหมู่คนไทยที่รักสุขภาพ อยากจะลีนไขมัน ลดน้ำหนักรักษาหุ่นนะคะ กับการกินที่มีชื่อว่า Ketogenic Diet ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับมิ้นอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะมิ้นจะพาคุณทุกคนมาพูดถึงการกินที่มิ้นได้ทดลองกินมาเป็นระยะเวลาครึ่งปีหรือว่า 6 เดือนกว่าแล้วนะคะ จริงๆเกินครึ่งปีแล้วแหละ กับการกินที่เรียกว่า Ketogenic Diet นะคะ หรือเรียกสั้นๆกันว่ากินแบบคีโตนั่นเองเนาะ ในคลิปนี้มิ้นจะมาแชร์ข้อมูลเบื้องลึกเบื้องหลังและรายละเอียดต่างๆ ที่หลายๆคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะการกินไขมันมันจะช่วยลดไขมันในร่างกายได้ไง กลับกันหลายคนอาจจะมองว่าการกินไขมันไม่ได้ไปเพิ่มชั้นไขมันหรือปริมาณไขมันให้กับร่างกายหรอกหรอ ไม่ใช่เลยค่ะทุกคน เดี๋ยวในคลิปเนี่ยทุกคนจะเข้าใจความหมายของไขมันได้มากขึ้นว่าไขมันแบบไหนเป็นประเภทไขมันดี ไขมันทรานส์คืออะไร และไขมันในร่างกายเนี่ยมันมีผลกระทบยังไงกับตัวเรานั่นเองนะคะ การกินแบบ Ketogenic Diet เนี่ยก็คือการที่เราโฟกัสที่ปริมาณของไขมันดีในมื้ออาหารนั้นๆสูงที่สุดนะคะ ปริมาณที่รองลงมานั่นก็คือโปรตีน และปริมาณของคาร์โบไฮเดรตเราจะกดลงให้ต่ำที่สุดตามกราฟนี้เลยนะคะ ซึ่งการที่เราทำแบบนี้เนี่ยมันก็คือการที่เราได้รับพลังงานจากไขมันเข้าไปแทนที่จะได้รับพลังงานจากน้ำตาล แบบที่ร่างกายเราใช้กันอยู่ในทุกวันนี้นะคะ หรือพูดง่ายๆเลยก็คือการที่พอเรากินปริมาณไขมันไปมากกว่าปริมาณคาร์โบไฮเดรตที่เราทำอยู่ทุกวันนะคะ ร่างกายเราเนี่ยจะแปรเปลี่ยนไปอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าคีโตซิสนะคะ ตับของเราน่ะจะผลิตสารที่เรียกว่าคีโตนในการมาขับเคลื่อนร่างกายนะคะ ซึ่งผลิตสารเนี่ยได้จากไขมันที่เรากินเข้าไปนั่นเอง เพราะฉะนั้นสารอย่างคีโตนเนี่ยไม่ได้ได้มาจากการกินน้ำตาลนะคะ และเมื่อร่างกายของเราเนี่ยขับเคลื่อนด้วยพลังงานจากไขมันเนี่ย พลังงานจากน้ำตาลหรือปริมาณจากน้ำตาลของเราในเลือดก็จะลดลงลดลงนะคะ การที่เรากินแบบคีโตเนี่ยมันก็คือการที่เราเอาพลังงานที่เป็นไขมันดีเข้าสู่ร่างกายนะคะ จากการที่ปกติแล้วร่างกายเราจะสะสมไขมันเพื่อเป็นพลังงานสำรอง และน้ำตาลเป็นพลังงานหลัก อันเนี้ยมันก็จะเปลี่ยนกันทำให้เราสามารถดึงตัวไขมันนั้นน่ะแปรเปลี่ยนไปเป็นพลังงานแบบคีโตน และจากพลังงานสำรองนั้นเอามาใช้เป็นพลังงานหลักแทน มันคือการเหมือนสวิตช์อะทุกคน สวิตช์พลังงาน แทนที่เราจะใช้พลังงานจากน้ำตาล เรามาใช้พลังงานจากไขมันแทนนั่นเองนะคะ ถ้าคุณได้กินอาหารแบบคีโตเนี่ย คุณจะรู้สึกถึงพลังงานที่มันคงที่ ไม่มีการดีดขึ้นเหมือนพลังงานจากน้ำตาล มีเป็นระดับที่มันคงที่ และคุณจะรู้สึกเหนื่อยล้าอ่อนเพลียได้น้อยกว่าในตอนที่คุณใช้พลังงานจากน้ำตาลเป็นหลักนั่นเองค่ะ เดี๋ยวพามาดู list อาหารคร่าวๆที่คนกินคีโตมักจะนิยมกินกันนะคะ อย่างแรกขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือไข่ไก่ค่ะ หรือจะกินไข่เป็ดก็ได้ ไข่อะไรก็ได้นะทุกคน เพราะว่าในไข่เนี่ยมีทั้งโปรตีนทั้งโอเมก้าและแร่ธาตุต่างๆ รวมอยู่นะคะ คุณอยากกินเป็นไข่เต็มใบก็จะได้ปริมาณโปรตีนประมาณแบบ 6-9 กรัมนะคะ แล้วแต่ขนาดของไข่เนาะ ต่อมาจะเป็นพวกเนื้อสัตว์นะคะ เนื้อสัตว์เนี่ยเราสามารถเลือกกินแบบติดมันได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเนื้อวัว เนื้อหมู เนื้อไก่ เนื้อปลานะคะ เนื้อปลาเนี่ยมิ้นจะเน้นไปทางพวกปลาเนื้อขาว ปลาแซลมอน หรือว่าจะเป็นปลาซาดีนนะคะ โดยเฉพาะพวกปลาน้ำลึกเนี่ยเป็นแหล่งพลังงานที่ดี เป็นมิตรต่อลำไส้ของเรานะคะ ไม่กระทบการทำงานของลำไส้ และเป็นมิตรกับสมอง การทำงานของสมองเราก็จะไบรท์ เหมือนที่หลายๆคนเคยแบบพูดติดปากกันว่าต้องกินปลาสิจะได้ฉลาด ในเนื้อปลาเนี่ยมันมีทั้งโอเมก้าทั้งแร่ธาตุดีๆอยู่มากมายนะคะ อย่างต่อมาค่ะ พวกถั่ว พวกถั่วเมล็ดเปลือกแข็ง หรือว่าจะเป็นธัญพืชนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็ต้องระวังเวลาที่คุณจะกินพวกถั่วหรืออะไรเงี้ย อยากให้คุณลอง search ปริมาณคุณค่าทางอาหาร ปริมาณโปรตีนหรือไขมันดีนะคะ แล้วก็ดูปริมาณของคาร์โบไฮเดรตให้ดี ธัญพืชที่ค่อนข้างที่จะมีคาร์โบไฮเดรตแอบแฝงมา นั่นก็คือข้าวโอ๊ตค่ะ หลายคนมักจะนิยมกินนมโอ๊ต ข้าวโอ๊ต หรือ overnight oat กันใช่ไหมคะ แต่ว่าหารู้ไหมว่าถ้าคุณกินในปริมาณมากๆเนี่ย คุณยิ่งเพิ่มคาร์โบไฮเดรตในปริมาณที่สูงมากๆ และจากคาร์โบไฮเดรตแปรเปลี่ยนไปเป็นกลูโคส และร่างกายเราจะขับเคลื่อนด้วยพลังงานจากน้ำตาลนั่นเองเนาะ ก็เลยเป็นธัญพืชที่มิ้นไม่ค่อยจะแนะนำเท่าไหร่นะคะในการกิน ก็ลองเลือกสรรธัญพืชและถั่วเปลือกแข็ง อย่างเช่นถั่วอัลมอนด์ มะม่วงหิมพานต์อะไรพวกนี้ดูนะคะว่ามันมีปริมาณโปรตีนและไขมันดีที่ดีกว่ามากๆค่ะ มาต่อกันด้วยผลิตภัณฑ์จากพวกนมนะคะ สามารถกินได้ทั้งเนย เนยแท่งเนยก้อนเนยใสนะคะ หรือว่าจะเป็นครีมพวกครีมชีส กรีกโยเกิร์ตอะไรพวกนี้นะคะ หรือแม้แต่พวกครีมที่เป็นครีมแบบวิปครีมนะคะ โดยที่ไม่ผสมน้ำตาลในนั้นเนาะ ไม่ต้องไปกลัวการที่บอกว่าเป็น full fat นะคะ full fat แต่ถ้ามาจากไขมันที่มาจากนมวัวและเป็นไขมันดี อันนั้นไม่ได้ทำให้ร่างกายอ้วนนะคะ แต่ถ้าเราไปดูเป็นไขมันทรานส์หรืออะไรเงี้ย ตัวเนี้ยคือสิ่งที่น่ากลัวและทำให้เกิดการสะสมของไขมันในช่องท้องนั่นเองเนาะ เราต้องดูดีๆนะคะ มาต่อกันที่พวกผักและผลไม้นะคะ หนึ่งในสิ่งที่ คนกินเยอะที่สุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนกินคลีน คนกินมังสวิรัติหรือว่าคนกินคีโตเนี่ยจะเน้นไปที่เมนูอะโวคาโดนะคะ แต่อะโวคาโดเนี่ยกินมากไปก็ไม่ดี เพราะว่าจะมีปริมาณคาร์โบไฮเดรตที่ค่อนข้างสูง ก็เลือกกินแค่วันละ1ลูกและเป็นลูกเล็กๆก็พอนะคะ ต่อมาก็จะเป็นพวกกระเจี๊ยบนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งผักยอดฮิตนะคะ จะเป็นซูกินี่หรือว่าพวกมะเขือต่างๆนะคะ จะเป็นพวกผักใบเขียวผักที่มีผลเขียวๆเนาะ แล้วก็ถ้าผลไม้ก็พยายามดูผลไม้ที่น้ำตาลไม่สูงนะคะ ผลไม้แบบ seasonal fruit ของไทยที่แอบน่ากลัว ส่วนใหญ่จะเป็นพวกมะม่วง เพราะว่ามะม่วงเนี่ยมาพร้อมกับน้ำตาลที่สูงมากๆนะคะ ถึงแม้จะแบบอร่อยกินแล้วแบบฟินมากนะคะในช่วงที่เป็นหน้ามะม่วงนะข้าวเหนียวมะม่วงนี่ตัวดีเลยนะคะ ก็ต้องระวังปริมาณน้ำตาล หรือจะเป็นกล้วยหอมนะคะ แต่ก่อนเนี่ยช่วงที่มิ้นกินมังสวิรัติมิ้นกินกล้วยหอมบ่อยมาก ซึ่งใช่ค่ะ เป็นแหล่งพลังงานสูงมากๆนะคะ ในตอนเช้า แต่ว่าก็มีปริมาณคาร์โบไฮเดรตและปริมาณน้ำตาลที่ค่อนข้างสูงเช่นกัน เพราะฉะนั้นการเลือกสรรผลไม้ก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันค่ะ เรื่องการกินน้ำมัน คือ ไขมันและน้ำมันมันมาคู่กับการกินคีโตอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นมิ้นอยากแนะนำเป็นไขมันจากสัตว์ค่ะทำไมแนะนำเป็นไขมันสัตว์มากกว่าไขมันพืช เพราะว่าไขมันจากสัตว์เนี่ยร่างกายเรากระเพาะเราลำไส้เราสามารถย่อยมันได้ และไม่เกิดการสะสมของไขมันกลายเป็นไขมันทรานทีหลังนะคะ และสิ่งที่เราควรเลี่ยงในการกินคีโตนะคะ อย่างแรกเลยแน่นอนอยู่แล้ว พวกแป้ง ข้าว แป้งขัดสี ในทุกๆวันมิ้นเข้าใจว่าเราเนี่ยเกิดและโตมาในสังคมไทย อาหารไทยมันแซ่บแล้วก็การที่กินกับข้าวแบบไม่กินข้าวมันคือเหมือนการที่เราใส่สับปะรดในพิซซ่า แล้วก็มันมีหลาย ๆ อย่างที่มิ้นก็ต้องอดและงดในการกินนะคะ นอกจากพวกข้าวราดแกงก็จะมีพวกพาสต้า อะไรก็ตามที่มันเป็นแป้งๆ หรือว่าขนมเบเกอรี่บางชนิดที่มิ้นชอบมิ้นก็ต้องงดเช่นกันนะคะ แล้วก็พวกอาหารแปรรูปนะคะ อย่างเช่นพวก processed food แล้วก็ UPF นะคะ ultra processed food อันนี้ทุกๆคนรู้อยู่แล้วว่ามันมีโทษเยอะมากๆ อาหารอะไรที่มันแช่แข็งแล้วมันอยู่ได้นานเป็นปี 2 ปี 3 ปีเนี่ย คุณต้องตั้งคำถามและว่ามันดีต่อร่างกายจริงๆหรอ อีกหนึ่งสิ่งที่อยู่คู่ครัวคนไทยนะคะ ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือพวกซอสและน้ำจิ้มนะคะ คุณต้องพยายามเลี่ยงของพวกนี้อย่างมากนะคะ คุณอยากจะกินคีโตอยากจะคลีน คุณเลือกโปรตีนที่ดีและมีไขมันดีแล้ว แต่พอคุณเพิ่มซอสเพิ่มน้ำจิ้มเข้าไปอ่ะ ซึ่งในซอสกับน้ำจิ้มสิ่งที่แฝงมาด้วยนั่นคือปริมาณน้ำตาลที่มันสูงมากๆใช่ไหมคะ แต่ว่ามันก็มีหลายๆ option ที่เขาออกมาเป็นแบบซอสคีโตน้ำจิ้มคีโต แต่พอเขาไม่ได้ใส่น้ำตาลไปในนั้น คุณก็ต้องตั้งคำถามอีกว่าเขาใส่สารให้ความหวานอะไรแทนน้ำตาลนะคะ สังเกตผลิตภัณฑ์ทุกๆ อย่างที่เราเอาเข้าปากนะคะทุกคน คืออยากให้ทุกๆคนกินอย่างมีสติและตระหนักรู้กินแบบมีความรู้นะคะ ในการกินครั้งถัดๆไป เดี๋ยวพามาดู 7 ข้อดีของการกินคีโตที่มินมายกตัวอย่างให้ฟังในวันนี้นะคะ อย่างแรกแน่นอนค่ะ เมื่อคุณกินระดับปริมาณคาร์โบไฮเดรตที่มันลดลงมากๆนะคะ ระดับน้ำตาลในเลือดของคุณก็จะลดลงตามค่ะ เพราะว่ามีการผลิตอินซูลินที่มันไม่ต้องมากไป แล้วก็ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดในร่างกายของเราได้แบบคงที่นะคะ เหมาะมากๆกับคนที่เริ่มจะเข้าสู่ภาวะที่เป็น insulin resistance หรือว่าการดื้อการต่อต้านอินซูลินของร่างกายนะคะ หรือใครที่เริ่มเข้าสู่ระยะการเป็นเบาหวานแบบเบาหวานระยะแรกเริ่ม มิ้นก็เชียร์ให้ลองทำ diet แบบคีโตนะคะ มันจะช่วยคุณได้มากๆในเรื่องนี้ อย่างที่ 2 อย่างต่อมาค่ะ มันจะช่วยลดความอยากอาหารของคุณ คุณจะลดการกินจุกจิก การหิวโหยระหว่างวันมากขึ้น เพราะอะไรก็อย่างที่บอกไปนะคะ คุณกินปริมาณไขมันดีและปริมาณโปรตีน มันจะทำให้ร่างกายของคุณน่ะอิ่มนาน อยู่ท้อง และไม่หิวโหยเหมือนกับการที่คุณกินปริมาณอาหารอย่างคาร์โบไฮเดรตเยอะๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่น สมัยก่อนมิ้นจะกินข้าวราดแกงเป็นมื้อเช้า ข้าวเยอะกับน้อย คุณเห็นอะไรไหมคะ ปริมาณของโปรตีนในการราดแกงเนี่ยกับข้าวที่ราดมาเนี่ยมันน้อยกว่าปริมาณคาร์โบไฮเดรตที่มิ้นกินเข้าไปเนาะในสัดส่วนจานหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยมิ้นจะหิวอีกแล้วก่อนมื้อกลางวัน มันก็เลยทำให้เราต้องกินทั้งมื้อเช้ากลางวันเย็น แต่ถ้าคุณไปสังเกตคนที่กินคีโตเนี่ยเขามักจะบอกว่าเขากินแค่มื้อเดียว หรือไม่ก็2มื้อใน1วันนะคะ เพราะอะไรการกินของเขาเนี่ยมันอุดมไปด้วยไขมันดีและโปรตีน ซึ่งทำให้ร่างกายของเราคือการอิ่มแบบ เต็มใจ อิ่มแบบพอดีไม่ได้อิ่มแบบจุกเหมือนการที่เรากินคาร์บเข้าไปนั่นเองเนาะ มันก็เลยเป็นสาเหตุที่มิ้นจะไม่ได้รู้สึกจุกจิกหรืออยากกินอาหารอยู่ตลอดทั้งวันนะคะ ก็เลยกินแค่มื้อเช้าแล้วไปกินอีกทีมื้อเย็นนั่นเอง อย่างที่ 3 ช่วยลดไขมันสะสมและไขมันรอบๆเอวนะคะ อย่างที่ได้บอกไปค่ะ การกินคีโตมันคือการที่เรากินไขมันดีเพื่อไปลดไขมันแย่ที่สะสมอยู่ในร่างกายนะคะ เพราะว่าเราพยายามเปลี่ยนผ่านการใช้พลังงานจากพลังงานจากกลูโคสน้ำตาลเนี่ยกลายไปเป็นการใช้พลังงานสำรองอย่างไขมันนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นพอเราฝึกให้ร่างกายเราเนี่ยเริ่มเข้าสู่สภาวะคีโตซิส มันจะทำให้การ burn ไขมันรอบๆอย่าง visceral fat เนี่ยหายไปด้วยนะคะ อย่างที่ 4 เพิ่มสมาธิและพลังงานในแต่ละวันค่ะ อย่างที่ได้บอกไปการที่คุณมีการกินไขมันในแต่ละมื้ออาหารเนี่ยมันทำให้พลังงานของคุณคงที่มากกว่าการกินคาร์โบไฮเดรตและน้ำตาลนะคะ เพราะว่าคุณจะไม่เกิดภาวะที่เรียกว่า sugar spike หรือการดีดตัวของน้ำตาลที่จะทำให้คุณรู้สึกดีดเป็นพิเศษ แต่พอระดับน้ำตาลเริ่มตก คุณก็จะเริ่มรู้สึกยวบ รู้สึกอ่อนแรง เพลีย แล้วก็ยมๆ ใช่ไหมคะ แต่ถ้าคุณเข้าสู่วงการการกินคีโตและกินแบบนี้ไปเรื่อยๆ คุณจะสังเกตพลังงาน energy ของเราในแต่ละวัน และสังเกตและเห็นเลยว่าการที่เราออกไปทำงานในแต่ละวัน แล้วเรากลับมาเฮ้ยเรายังคงมีพลังงานเรายังรู้สึกสดชื่นอยู่ เราไม่ได้เหนื่อยล้าหรือยมเหมือนกับตอนที่เรากินอาหารแบบปกตินั่นเองค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ สาวๆ หลายๆ คนน่าจะชอบ นั่นก็คือทำให้ผิวของเราใสขึ้นค่ะ จริงๆ ต้องบอกก่อนว่าโดยพื้นฐานเนี่ยมิ้นเป็นคนที่ไม่ค่อยมีปัญหาผิว ไม่ค่อยมีปัญหาผิวสิวหรือว่าหน้ามันอะไรนะคะ แต่ว่ามิ้นจะบอกว่าช่วงที่กินคีโตแรกๆเนี่ยร่างกายของมิ้นมีการขับของเสียออกมา ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางผิวหนังและทางอุจจี้นะคะ ซึ่งทางผิวหนังเนี่ยมิ้นมีการเกิดตุ่มเกิดสิวบ้างนะคะ แล้วเวลามิ้นไปอ่านงานวิจัยหรือว่าอ่านเกี่ยวกับคนที่เขากินเนี่ยทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันจะมีการ dumping หรือว่าการขับของเสียออกมาอยู่แล้วนะคะ บนผิวหนังของเรา แล้วมันก็จะผลัดเซลล์ผิวคือทำให้หน้าของเราผิวหนังของเราใสมากขึ้น จากการกินอาหารที่ดีและน้ำตาลน้อยๆ นั่นเองค่ะ ข้อที่ 6 นะคะ พูดถึงอุจจี้แล้ว การขับถ่ายของเราก็จะดีขึ้นมากๆค่ะ ซึ่งหลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่าอ้าวกินคีโตมันเน้นไขมันดี ไม่ได้เน้นไปทางผักเหมือนพวกมังสวิรัติเลยจะขับถ่ายดีได้ไง ไม่ได้รู้สึกว่าอุจจี้เป็นก้อนแข็งหรือเปล่า ความจริงคือไม่เลย หลายคนอาจจะไม่เคยรู้นะคะ ว่าสิ่งที่ช่วยให้เราขับถ่ายได้ดีขึ้น นั่นคือไขมันค่ะ ไม่ใช่ผักผลไม้ ผักผลไม้ใช่ค่ะ ให้ใยอาหารที่ดีให้ไฟเบอร์กับร่างกาย แต่ตัวที่ทำให้เราขับถ่ายได้คล่องขึ้น นั่นก็คือไขมันนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะสังเกตเห็นได้เลยว่าการที่คุณเริ่มเข้าสู่การกินคีโตเนี่ยอุจจี้ของคุณน่ะจะเป็น ก้อนแข็งเรียวยาวมากขึ้นต้องขออนุญาตพูดแบบตามความจริงเนาะถ้าใครสนใจเรื่องนี้เป็นพิเศษเดี๋ยวมิ้นจะทำคลิปแยกเกี่ยวกับอุจจี้แบบไหนเป็นอุจจี้ที่สุขภาพดี และแบบไหนเป็นอุจจี้ที่สุขภาพแย่นะคะ ข้อ 7 ค่ะ ลดความเสี่ยงโรคร้ายแรงต่างๆ เป็นโรคที่ไม่ติดต่อนะคะ หรือว่า NCD นั่นเอง Non Communicable Disease นะคะ อย่างเช่นพวกโรคหัวใจและหลอดเลือดนะคะ โรคไขมันพอกตับ โรคเบาหวานนะคะ โรคอ้วนลงพุง หรือรวมไปถึงพวกโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจต่างๆนะคะ ความเสี่ยงโรคเหล่านี้เกิดได้จากการกินที่ไม่ดี พฤติกรรมการใช้ชีวิตที่ไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปการกินคีโตมี benefit มีประโยชน์มากๆ ในหลายๆ ด้านโดยเฉพาะเรื่องลดความเสี่ยงโรคเนี่ยแหละ มินรู้สึกว่าเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะคะ มินก็อยากมาเตือนแล้วก็เพิ่มข้อควรระวังให้กับคุณทุกคนที่กำลังสนใจแล้วก็อยากลองเริ่มกินคีโตนะคะ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพตับ หรือว่าการทำงานของไตที่ไม่ดีไตเสื่อมเนี่ยมินอยากแนะนำให้คุณเนี่ยหาทางรักษาหรือว่าปรึกษาแพทย์พบแพทย์ก่อนนะคะ เพราะว่าการกินแบบคีโตเนี่ยเรามีการเน้นไขมันดี แล้วก็ปริมาณโปรตีนที่ค่อนข้างสูงเช่นกัน เพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาโดยเฉพาะโรคไตเสื่อมเนี่ยการกินโปรตีนมากๆ มันก็จะไปกระทบกับการทำงานของไตโดยตรงเช่นกันค่ะ หรือใครที่มีโรคที่รู้สึกว่าเป็นที่น่ากังวล โรคประจำตัวอยู่แล้วนะคะ แล้วรู้สึกว่ายังไม่กล้ากินอยากจะปรึกษาแพทย์ก่อนหรืออะไรอย่างงี้นะคะ ก็ลองไปคุยกับแพทย์ก่อนก็ได้ค่ะ สรุปง่ายๆนะคะ ก็คือคีโตเนี่ยมันไม่ใช่การกินไขมันทุกอย่างที่คุณจะกินได้นะคะ อย่างที่มิ้นได้บอกไปมีอะไรที่กินได้อะไรที่กินไม่ได้ เพราะฉะนั้นการเลือกกินไขมันที่ดี ไขมันที่มีคุณภาพ ก็ส่งผลสำคัญ ส่งผลโดยตรงกับร่างกายและการลดน้ำหนักการลดไขมันของคุณเช่นกันนะคะ ถ้าคุณอยากรู้สาระดีๆเกี่ยวกับคีโต เกี่ยวกับการกินคีโตเพิ่มเติมก็ลองคอมเมนต์กันด้านล่างได้นะคะ อยากรู้อะไรเพิ่มเติมอีก เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันใน EP ถัดไป เดี๋ยวมิ้นจะทำเกี่ยวกับคีโตซีรีส์หรือว่าคีโต101นะคะ ให้เป็น guideline สำหรับคนที่อยากเริ่มเข้าวงการการกินใหม่ๆนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงดีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาร่วม journey นี้ไปด้วยกันนะคะ และถ้าคุณไม่อยากพลาดสาระดีๆเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพกายใจ แล้วก็การพัฒนาตัวเองเพื่อชีวิตที่ดีนะคะ ก็ฝากกดติดตามช่อง The Better You กันไว้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าๆค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Have a good day ค่ะ